หาย
Hi.
เอาขวา
นี่
ด่า
ดูความซนมัน มันซนทุกวินาทีเลยข้าวคั่วพูดอ่ะ โอ้
เออนี่กัดขากูจังไหนอยู่นี่
ข้าวเหนียวยอมแพ้แล้วเหรอลูก
โอ๊ยโอ๊ยกูสิล้ม อีขวา
เอ้ย เหนียวยอมแพ้ข้าวคั่วแล้วเหรอลูก มึง ไปไปข้าวเจ้าไป เหนียวเหนียวไปจัดการมันเลยลูกเหนียวไปจัดการมันเลยเร็วมานี่มานี่
เออปาโถ
<laughs> โดดใส่คนไหมโดดใส่โดดใส่ไหม ดูข้าวกล้องข้าวกล้องคาบอะไรนะลูก
อย่าแย่ง
อย่าแย่งนะ มันจะเล่นกับข้าวใหม่ เจ้าของก็ดูตัวข้าวใหม่สิลูก ขั้ว
โอ้ย มันทำมันใจเลยอ่อนอยู่
ไปไป เอา <laughs> ข้าวเจ้าข้าวเหนียวหลงทางแล้วมึง มันเคยไปมุดมองหันเนาะเออน่าสงสาร มันเคยไปมุดมองนี่ นี่เจอไอ้เจ้าแล้ว เก่งนัก
เหนียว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  เหนียว
เหนียวเหนียว
บาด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 
เหนียวมาหายายเหนียวมาหายาย
ไอ้บาดมาแล้ว
เหนียวมาหายายลูก เออปล่อยปล่อยปล่อยเหนียว
เหนียวเหนียวเหนียวดูดิเหนียวดูดิเหนียวนี่
เออนวดไว้นวดไว้ นี่ไอ้เจ้าวิ่งแล้วมันก็สิอดบ่ได้แล้วเห็นบักเจ้าแล้วน่ะ อันนี้ก็คาบแต่ของเล่น <laughs>
เสียงเลย
มันไปไหนลูกมันไปไหน ตามตาม เดี๋ยวมันจะโผล่ทั้งพี่ละบัดนี้
เปิดประตูไว้ว่าอย่างนั้น เอ๊ะเตะเตียงเลยมันดึง
เปิดประตูไว้พยาบาลนะ ไปไหน เอาเงียบเลย ไปไหนไปไหน ไปไหนกัน ฮะ อยู่นี่ <laughs> ไปไหนกันหมดอ่ะ โอ้ เหนียวเหนียวเหนียวลงมาเลยเหนียวลงมา อุ้ยควันออกปากเลยวันนี้หนาว ไปข้าวสวย ไปเป็นกรรมการลูกปะ เร็ว มาลงมา ลงมา เวลาเห็นเขาวิ่งก็จะวิ่ง เวลาเขาขึ้นก็จะขึ้น โอ้โห ข้าวคั่ว ยายว่าแล้วทำไมตีนมึงถึงดำ ขุดอีกแล้วพี่น้องขุดอีกแล้ว หากดอกไม้ค่อยขาดเมื่อเอารถบางนู่นนี่ จังสี่แล้ว มาเอาไม้มา เออ ข้าวสวยข้าวสวย ข้าวสวยเป็นกรรมการ ข้าวเจ้าเอ้ยข้าวเหนียวไม่ต้องไปนะลูก ถ้าเข้าไปเล่นแล้วเป็นมือที่สามเลยเราอะ ไม่ต้องไป เดี๋ยวมานี่ เดี๋ยว ไม่ต้อง จะหาแต่เรื่องเขา มานี่เร็ว ข้าวสวยจะคอยเป็นกรรมการดูเอากัดหางกัดหางกัดหางไม่ได้นะลูกมันโมโห วันออกปากเลยวันนี้ ไป ไปกินข้าวกัน ไปหมดเวลาเล่นแล้วกินข้าวกันเร็วค่ะ